ตัวอย่างเช่นนะคะ ในบริในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ เก็บข้อมูลของลูกค้านะคะ ที่มาซื้อสินค้าจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ พบว่าลูกค้าเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สองลักษณะนะคะ ในแต่ละลักษณะเนี่ยก็แบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือ ลูกค้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ จะมียอดซื้อไม่เกิน หนึ่งพัน บาท กับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งจะมียอดซื้อมากกว่า หนึ่งพัน บาท ทีนี้เมื่อเรามาพิจารณาการจ่ายเงินของลูกค้าแต่ละคนเราพบว่าลูกค้ามีการชำระเงินสองลักษณะก็คือเป็นการใช้เงินสด หรือว่าอาจจะใช้บัตรเครดิตอย่างใดอย่างหนึ่งในหนึ่งครั้งของการซื้อนะคะ จากการเก็บข้อมูลของคน สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ เราพบว่าในนี้นะคะจะมีลูกค้า หนึ่งร้อยสิบหก คนชำระด้วยเงินสดและ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนชำระด้วยบัตรเครดิตนะคะ ซึ่ง สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ย แปดสิบสอง คนมียอดซื้อไม่เกินพัน แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนมียอดซื้อ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนมียอดซื้อมากกว่า หนึ่งพัน บาทนะคะ ทีนี้ถ้าครูลองสมมุติสัญลักษณ์นะคะ เพื่อให้การเรียกเหตุการณ์ง่ายขึ้น ครูกำหนดให้เหตุการณ์ A นะคะ คือใช้บัตรเครดิตละกันนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ B ก็คือเหตุการณ์ที่ลูกค้ามียอดซื้อไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ดังนั้นการใช้เงินสดก็คือ A complement และกรณีมียอดซื้อมากกว่า หนึ่งพัน ก็คือ B complement นั่นเองนะคะ ทีนี้จากข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าเราพิจารณาแบบเอ่อเหตุการณ์เดี่ยวนะคะ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าสุ่มลูกค้ามาหนึ่งคน ให้หาโอกาสที่จะเป็นลูกค้าที่ชำระด้วยบัตรเครดิต เพราะฉะนั้นหาโอกาสที่เป็นลูกค้าชำระด้วยบัตรเครดิต คือหา ป๊อป A นั่นเองนะคะ ป๊อป A ก็ไปนับจำนวนคนที่ชำระด้วยบัตรเครดิตหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดนะคะ คนที่ชำระด้วยบัตรเครดิตมี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน คนทั้งหมดมี สองร้อยห้าสิบ คน นี่คือโอกาสที่เราจะสุ่มได้ลูกค้าที่ใช้บัตรเครดิตนะคะ แต่ถ้าเราสุ่มลูกค้ามาหนึ่งคนแล้วอยากรู้ว่าเป็นลูกค้าที่มียอดซื้อไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือเปล่า มันก็คือโอกาสที่จะเป็น B นั่นเองนะคะ เราก็ไปนับจำนวนคนที่มียอดซื้อไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เราก็จะได้นับจำนวนสมาชิกในเหตุการณ์ B หารด้วยจำนวนสมาชิกใน Sample Space เป็น Pop B แทนค่าลงไปนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเรามีสองเหตุการณ์ล่ะ เป็นสองเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกันเนาะ แต่เป็นการเกี่ยวข้องในลักษณะที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ก็คือถ้าสุ่มลูกค้ามาหนึ่งคนแล้วพบว่าเป็นลูกค้าที่ มียอดซื้อน้อยกว่าเอ่อมียอดซื้อไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และชำระด้วยบัตรเครดิต มียอดซื้อไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ก็คือเป็น Prob B และชำระด้วยบัตรเครดิต และในทางเซตเราใช้ intersection ชำระด้วยบัตรเครดิต เราก็ไปนับจำนวนคนที่มีสองลักษณะนี้นะคะ จุดตัดระหว่าง A กับ B ก็คือ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เป็น n ของ B intersection A หารด้วย n ของ sample space ก็คือ สามสิบเอ็ด ส่วน สองร้อยห้าสิบ เราจะเห็นว่าการคำนวณกรณีอย่างเงี้ย เราจะเทียบกับ sample space คือข้อมูลทั้งหมดเลย เพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณเวลาเดียวนะคะ เช่นอันนี้เวลาเดียวสนใจตัวเหตุการณ์เดียว อันนี้เวลาเดียวสนใจเหตุการณ์เดียว แต่อันนี้เป็นเวลาเดียว แต่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์คือเกิดขึ้นพร้อมกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคราวนี้ครูสุ่มลูกค้ามาหนึ่งคนแล้วครู พบว่า นะคะ เป็นลูกค้าที่ชำระ ด้วยบัตรเครดิต ชำระด้วยบัตรเครดิตคือพบว่าเป็น A พอเรารู้ว่าเป็นลูกค้าที่ชำระด้วยบัตรเครดิต เราจะลดปริมาณคนจาก สองร้อยห้าสิบ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถูกไหมคะ พบว่าเป็น A แปลว่า A complement ที่เกิดขึ้นไหม ไม่เกิด ดังนั้น sample space เราจะไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน แต่ที่เราไม่รู้คือไม่รู้ว่าเขา มียอดซื้อมากหรือยอดยอดซื้อมากหรือยอดซื้อน้อยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากหาหาโอกาสก็คืออยากรู้ว่าเป็น B หรือ B complement นั่นเอง ถ้า อยากทราบ โอกาสที่จะมียอดซื้อน้อยกว่า หนึ่งพัน บาท คืออยากทราบโอกาสที่จะเกิดขึ้น B แสดงว่าลูกค้าคนนี้นะคะ ต้องอยู่ทั้งใน A และอยู่ทั้งใน B ด้วยถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าคนคนนี้เมื่อเราลด sample space มาอยู่ที่ credit card แล้วนะคะ เราไม่สนใจ เเราไม่สนใจตัวนี้นะคะ ปิดไว้เหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ พบว่าเป็น A แต่ที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าจะเป็น B ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ไปดูว่า B มันมีโอกาสเป็นเท่าไหร่ในบรรดาทั้งหมดนี้ มันก็คือ สามสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ สามสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอาคนทั้งหมดไปหาร สามสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คือ n ของ A intersection B จำได้ไหมคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็คือ N A นะคะ พอเราหารด้วย สองร้อยห้าสิบ คือ n sample space เราก็จะได้เป็นข้างบนนี้คือเป็น prob A intersection B หารด้วย prob ของ A อันนี้คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ B เมื่อรู้ว่า A ได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเอง แต่ถ้าเราพบว่าเป็น B ล่ะ คนคนนี้เรารู้แล้วว่าเป็นคนที่มียอดซื้อน้อยกว่า หนึ่งพัน อยากทราบโอกาสที่จะชำระด้วยบัตรเครดิตนะคะ หาโอกาสที่จะชำระด้วยบัตรเครดิต แปลว่าเราต้องลด sample space จากคนทั้งหมดนะคะ จากคนทั้งหมดไปอยู่ที่ไหนคะ กี่คนคะ ให้หา prob B เมื่อกำหนด ให้หา prob A เมื่อกำหนด B ถูกไหมคะ ให้หา prob ของ A เมื่อกำหนด B เราต้องลด sample space ไปอยู่ที่ B มาอยู่ที่เท่าไหร่คะ แปดสิบสอง คนนะคะ ลด sample space ไปอยู่ที่ แปดสิบสอง คน หาโอกาสที่จะเป็น A A มีอยู่ สามสิบเอ็ด คน มันก็คือ สามสิบเอ็ด หารด้วย สองร้อยห้าสิบ สิ มันคือ prob A intersect B หารด้วย N ของ B และมันก็คือ prob A เมื่อกำหนด B นั่นเองนะคะหาโอกาสพบถ้าพบว่าลูกค้ารายนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่มียอดชำระน้อยกว่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ให้หาโอกาสที่จะเป็นลูกค้าที่ชำระด้วยบัตรเครดิต มันก็คือ prob A เมื่อกำหนด B เพราะเรารู้ B ปุ๊บเราไปไว้หลังเครื่องหมายขีดตั้งนะคะ ดังนั้นเราจะลด sample space ไปอยู่ที่ B นะคะ ถ้าอาจารย์สนใจนะคะ แล้วสุ่มตัวอย่างแล้วพบว่าลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าที่มียอดใช้จ่าย ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ที่เราไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าเขาจะชำระด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตถูกไหมคะ พอพบว่ามียอดใช้จ่ายน้อยกว่า หนึ่งพัน บาท เราจะลด sample space ไปอยู่ที่ แปดสิบสอง นะคะ ตรงนี้คือ prob B เนาะ ที่เราไม่รู้ให้หาโอกาสที่จะชำระด้วยบัตรเครดิต ก็คือหาโอกาสที่จะเกิด A ดังนั้นตรงนี้มันก็กำหนดว่า B เกิดขึ้นแล้วที่ไม่รู้คือ A หรือ A complement จะเกิดขึ้นหาโอกาสที่จะเกิด A นะคะ แปลว่าเราต้องลด sample space ไปอยู่ที่ prob B ก่อน แล้วคนคนนี้นะคะ ต้องอยู่ในกลุ่มที่ชำระด้วยบัตรเครดิต และมียอดใช้จ่ายน้อยกว่า หนึ่งพัน บาท prob B ก็คือ แปดสิบสอง ส่วน สองร้อยห้าสิบ prob A intersect B คือ สามสิบเอ็ด ส่วน สองร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งเราก็จะพบว่าถ้ามองแบบเป็นการนับจำนวนมันก็คือลดคนจากทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ไปอยู่ที่ แปดสิบสอง แล้วสิ่งที่เราสนใจต้องเป็นคนที่อยู่ใน แปดสิบสอง คนนี้ และชำระด้วยบัตรเครดิต มันก็คือ สามสิบเอ็ด ส่วน แปดสิบสอง นั่นเอง ถ้าครูพบว่าเป็นลูกค้าที่มียอดค่าใช้จ่ายไม่เกิน หนึ่งพัน หาโอกาสที่ชำระด้วยบัตร เออชำระด้วยเงินสดนะคะ ชำระด้วยเงินสดก็คือ A complement เมื่อกำหนด B นะคะ มันคือ หนึ่ง ลบ prob A เมื่อกำหนด B หนึ่ง ลบ สามสิบเอ็ด ส่วน แปดสิบสอง มันก็คือ ห้าสิบเอ็ด ส่วน แปดสิบสอง ซึ่งถ้าเราเอา สองร้อยห้าสิบ หารเห็นไหมคะ มันคือ prob A complement intersect B หารด้วย prob B ถ้าตามสูตรนี้แล้วมันก็คือ A complement เมื่อกำหนด B นั่นเอง เห็นไหมคะ มันคือตัวเดียวกัน